วันรุ่งขึ้น เย่เฉินและเสี่ยวชูรันตื่นแต่เช้าตรู่ ในขณะที่เซี่ยวฉางกุลและมาแลนยังคงตื่นอยู่พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมตอนหกโมงเย็นและขับรถไปที่สนามบิน คราวนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีขององค์การแต่งงานที่เซี่ยวจุรันเดินทางคนเดียว แม้ว่าทั้งคู่จะลังเลในใจแต่ทั้งคู่ก็รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกในการจากไปชั่วคราวนี้ เย่เฉินต้องดูแลความปลอดภัยของเสี่ยวจื้อหอรันโดยส่งเธอไปหาเฟยเคซินซึ่งจะสามารถดูแลเธอได้อย่างแน่นอน ในทางกลับกันเซี่ยวจุรันรู้สึกว่าเธอต้องช่วยเฟยเคซินด้วยความต้องการเร่งด่วนของเธอดังนั้นเธอจึงสามารถแยกจากสามีของเธอได้ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อพวกเขาแยกทางกันที่สนามบินดวงตาของเซี่ยวจุรันเป็นสีแดงและเธอกอดเย่เชนเบาๆพึมพำว่าฮันนี่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นานแค่ไหนดังนั้นฉันจะทำงานหนักเพื่อคุณที่บ้าน คิงเรนเคอเก้ เย่เฉินลูบหลังเธอและพูดอย่างปลอบโยนว่ากับสามีของฉันไปรอบๆไม่ต้องกังวลฉันจะดูแลแม่และพ่อ เซี่ยวจุรันเตือนว่าสิ่งสำคัญคือการดูแลตัวเองอย่าคิดที่จะไปช่วยคนที่มีฮวงจุ้ยเสมอไป ไม่เป็นไรครับเย่เฉินยิ้มเบาๆและพูดเบาๆว่าคุณเองก็เช่นกันอย่าคิดถึงงานเมื่อคุณมาถึงนิวยอร์กให้ความสนใจกับการรวมงานและการพักผ่อนเข้าด้วยกัน เซี่ยวจุรันเช็ดน้ำตาของเธออย่างเงียบๆและพูดอย่างไม่เต็มใจว่าฮันนี่ฉันจะเข้าไปแล้วไปเถอะเย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าบอกฉันก่อนหลังจากที่คุณลงจอด โอเค เย่เชนเฝ้าดูเซี่ยวจุรันเข้าสู่การตรวจสอบความปลอดภัยและหันไปรอบๆเพื่อออกไปหลังจากที่เธอตรวจสอบความปลอดภัยเสร็จแล้วและออกจากช่องทางรักษาความปลอดภัย เพียงครึ่งเดียวผ่านไปหกโมงเย่เฉินจึงไม่รีบออกไปแต่ไปที่โถงผู้โดยสารขาเข้าของสนามบิน เนื่องจากยังเร็วเกินไปมีเพียงไม่กี่คนที่รอรับที่นี่และเย่เฉินเห็นชายคนหนึ่งสวมนิ้วลั่นไกหยกถือป้ายรับที่ทางออก เย่เฉินวางใจลงเล็กน้อยจนถึงตอนนี้จางเอ๋อเหมาได้จัดการให้สิ่งต่างๆลงจอดอย่างน่าเชื่อถือ เย่เฉินไม่ขยับเสียงและเงียบๆมาที่หน้าจอสนามบินขนาดใหญ่เพื่อหยุดและดู เที่ยวบินแรกสุดที่ออกจากจินหลิงจะไม่บินขึ้นจนกว่าจะถึงสิบนาทีต่อมาในขณะที่เที่ยวบินขาเข้าแรกสุดจะไม่ลงจอดจนถึงแปดโมงเช้า เที่ยวบินขาเข้าส่วนใหญ่มาจากเมืองใหญ่ในประเทศจีนในขณะที่บางส่วนมาจากเมืองอื่นๆในต่างประเทศ เย่เฉินไม่รู้ว่าศัตรูของเขาจะมาถึงโดยเครื่องบินหรือไม่และเขาไม่รู้ว่าศัตรูของเขาจะมาจากไหนแต่เขารู้สิ่งหนึ่งและนั่นคือจากนี้ไปเขาจะไม่กังวลอีกต่อไปเมื่อเขาประจำการในจินหลิง เขากำกำปั้นและสาบานในใจว่าใครก็ตามที่ต้องการฆ่าปู่ย่าตายายของฉันในเมืองที่พ่อแม่ของฉันถูกฆ่าตายเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วฉันเย่เฉินจะต่อสู้จนตาย พระเจ้าจะฆ่าพระเจ้าพระพุทธเจ้าจะฆ่าพระพุทธเจ้า สิบหก คำสุดท้ายดังและชัดเจนในใจของเย่เฉิน เขาเหลือบมองเที่ยวบินขาเข้าที่สนามบินอีกครั้งหันหลังกลับและก้าวไปทางซ้ายในเวลานี้เหยียนจิง นอกจากนี้ยังเป็น หกนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนเช้าและสนามบินนานาชาติยันจิงคึกคักกว่าจินลิ่งมาก เนื่องจากเที่ยวบินมีความหนาแน่นสูงเที่ยวบินขาออกของยันจิงจึงเริ่มออกเดินทางทีละเที่ยวบินตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสิบนาที ชางเชงโบสวมเสื้อเชิ้ตยาวในฐานะเอ็กเชอร์ชางคิงชาวจีนชาวอาร์เจนตินาก้าวเข้าสู่โถงผู้โดยสารขาออกภายในประเทศของสนามบินยันจิง ภายใต้แรงกดดันจากเจ้านายชาวอังกฤษของเขาเขาได้ซื้อเที่ยวบินแรกสุดไปยังจินลิ่งในวันนี้ซึ่งออกเดินทางเวลา แปดโมงและคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที หลังจากเช็คอินชางเชงโบหลับตาในห้องรับรองชั้นหนึ่งและรอขึ้นเครื่องบิน แต่หัวใจของเขาซึ่งเต้นมา หนึ่งพันห้าร้อยหก ปียังคงสูญเสียความเร็วบ่อยยกว่าที่เขาควรจะมีบางครั้งก็เร็วเกินไปบางครั้งก็ช้าเกินไปเช่นรถไฟเหาะตีลังกา ลุงฉางเซิงรู้ว่าการแสดงที่ผิดปกตินี้เกิดจากความตึงเครียดในใจของเขาเอง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ประหม่ามาหลายปีแล้วแต่เขาก็ยังจำได้อย่างชัดเจนว่าเขาเคยทำสิ่งนี้เมื่อใดก็ตามที่เขาประหม่าซึ่งเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นในวัยเด็กและในวัยหนุ่มของเขา ในขณะนี้ชางเชงโบอดไม่ได้ที่จะคิดถึงการเดินทางอันยาวนานของเขาตลอดชีวิต วัยเด็กของเขาในปีที่น่าเศร้าของความอัปยศอดสูและความอัปยศอดสูเมื่อเขาไม่สามารถกินได้เพียงพอไม่สามารถสวมใส่ได้และถูกล้อมรอบด้วยหมาป่าและเสือ เมื่อเขาเป็นชายหนุ่มราชสำนักชิงไร้ความสามารถกบฏนักมวยกำลังดำเนินไปอย่างเต็มรูปแบบและผู้คนกำลังทุกข์ทรมานจากปัญหาภายในและภายนอก เขาไม่สามารถนับจำนวนครั้งที่เขาดิ้นรนจากความตายแต่เขาจำได้เพียงว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมาถึงช่วงเวลาสำคัญของชีวิตและความตายหัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้นและช้าลงด้วยความเจ็บปวดและใจสั่นเล็กน้อยเหมือนตอนนี้ มันคือการหลบหนีสงครามเพื่อรับอาหารและเพื่อความอยู่รอดที่เขาเข้าร่วมกับชางยุนกวนในฐานะนักบวชลัทธิเต๋า ในเวลานั้นเขาศึกษาลัทธิเต๋าเพื่อมีชีวิตอยู่และไม่อดตายแต่หลังจากที่เขาเข้าสู่นิกายเต๋าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ลัทธิเต๋าแสวงหาไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่แต่เพื่อมีชีวิตอยู่ตลอดไป เมื่อเขาได้พบกับหลอดหญิงเท่านั้นที่เขาเริ่มเดินบนเส้นทางสู่ความเป็นอมตะอย่างแท้จริง เมื่อเขาได้พบกับหลอดหญิงเท่านั้นที่เขาเริ่มเดินบนเส้นทางสู่ความเป็นอมตะอย่างแท้จริงหลังจากเชี่ยวชาญออร่าของเขาเป็นเวลาหลายปีลุงฉางเซิงไม่เคยรู้สึกประหม่าแบบเดียวกับที่เขาทำในตอนนั้นจนถึงวันนี้หลังจากผ่านไปกว่าร้อยปีเขารู้สึกวิตกกังวลระหว่างชีวิตและความตายอีกครั้ง เขาอดไม่ได้ที่จะคิดในใจว่าการเดินทางไปจินหลิงครั้งนี้เป็นหายนะครั้งใหญ่หรือไม่ ทันทีที่เขาคิดเช่นนี้เขาก็ส่ายหัวและปลอบใจตัวเองว่าฉันไม่ควร จะมีอะไรที่สามารถทำร้ายฉันในจินลิ่งได้อย่างไร เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเย่ฉางยังและแอนเฉิงกี้ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่อย่างสันโดษไม่ตรงกับฉัน คราวนี้ถ้าฉันทำลายครอบครัวอันทั้งหมดในจินหลิงจะไม่มีใครทำร้ายฉันได้ เมื่อถึงจุดนี้มุมปากของเขาโค้งขึ้นในลักษณะที่โหดร้ายและขี้เล่นในขณะที่เขาเยาะเย้ยและลูกชายคนเดียวของแอนเชเจงและเย่ฉางยังคุณโชคดีที่ได้หลบหนีไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ถ้าคุณยังอยู่ในจินลิ่งคราวนี้ฉันจะส่งคุณและปู่ย่าตายายของคุณไปพบกับพ่อแม่อายุสั้นของคุณ ในขณะนั้นพนักงานต้อนรับในห้องรับรองชั้นหนึ่งมาที่ด้านข้างของเขาและพูดด้วยใบหน้าที่เคารพว่าสวัสดีคุณเอ็กเชอร์เที่ยวบินของคุณไปยังจินลิ่งเริ่มขึ้นเครื่องแล้วโปรดไปที่ประตู สามสิบหก ทันเวลาที่จะขึ้นเครื่อง ชางเชงโบลืมตาขึ้นและยิ้มเบาๆโอเคขอบคุณ ต้องบอกว่าเขายืนขึ้นและมุ่งหน้าไปที่ประตู สามสิบหก สี่สิบ นาทีต่อมาเครื่องบินชางเชงโบถูกบินขึ้นบนรันเวย์ของสนามบินยันจิงและหลังจากครึ่งเลี้ยวในอากาศบินไปทางใต้ สิบโมงเช้าเครื่องบินลงจอดที่สนามบินจินหลิงก่อนเวลา สิบ นาที ขณะที่เพลงในห้องโดยสารเล่นชางเชงโบซึ่งหลับตาตลอดทางก็เปิดออกเขามองออกไปนอกหน้าต่างและรู้สึกถึงเลือดของเขาทั้งหมดค่อยๆร้อนและเดือด เขารู้ว่ามันเป็นความปรารถนาที่จะฆ่า เขาไม่มีโอกาสมากมายที่จะไปสนุกสนานกับการฆ่าเพราะเขาต้องได้รับการอนุมัติจากหลอดหญิงสำหรับการกระทำทั้งหมดของเขาครั้งสุดท้ายที่เขาไปสนุกสนานกับการฆ่าคือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและคราวนี้เขากำลังจะกำจัดครอบครัวแอนทั้งหมดในจินลิ่งดังนั้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาจึงงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจว่าเขามีโชคชะตากับสถานที่แห่งนี้จริงๆจินลิ่งเพียงแต่ว่าโชคชะตานี้หนักกว่าเล็กน้อยในเลือด เครื่องบินจอดอยู่ที่สะพานทางเดินและชางเชงโบเป็นคนแรกที่ก้าวออกจากห้องโดยสาร เขาเดินผ่านทางเดินผ่านพื้นที่สัมภาระและเข้าไปในโถงผู้โดยสารขาเข้าของสนามบิน เขารู้ว่าตระกูลอันอยู่ที่ไหนแต่เขาไม่พร้อมที่จะโจมตีพวกเขาทันทีเพราะหลอดหญิงมีงานสองอย่างที่ต้องทำนอกเหนือจากการกำจัดครอบครัวแอนทั้งหมดแล้วเขายังต้องวางแผนสถานที่ซ่อนตัวหลังจากการโจมตีเนื่องจากเขาต้องรออยู่ในเงามืดเพื่อให้ลูกชายของแอนเฉิงกิ้งและเย่ฉางเย่ปรากฏตัว ดังนั้นสิ่งแรกที่อยู่ในมือคือต้องหาที่ลงจอดก่อน ในขณะที่เขากำลังจะนั่งแท็กซี่ไปที่เมืองก่อนเขาก็รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ทันใดนั้นเขาก็หันศีรษะและล็อกสายตาของเขาไว้กับชายวัยกลางคนที่ถือป้ายเพื่อไปรับผู้คนที่ด้านหลังของเส้นทแยงมุม เขาไม่สนใจที่จะอ่านสิ่งที่เขียนบนป้ายขนาดใหญ่ สายตาของเขาทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่นิ้วโป้งขวาของชายวัยกลางคน ในพริบตาลูกศิษย์ของเขาก็ปิดตัวลง หากเขาอธิบายความเชี่ยวชาญในออร่าของเขาว่าเป็นวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่งนิ้วหัวแม่มือขวาของชายคนนี้เป็นแสงเดียวในโลกสีดำสนิทที่เขาสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเขา แนวคิดหนึ่งที่หลายศาสนาแม้ว่าจะมีโลกทัศน์ที่แตกต่างกัน แต่ก็ตรงกับการอ้างถึงคือยุคสุดท้าย ในแง่ฆราวาสศาสนาเหล่านี้เชื่อว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของมนุษยชาติได้นำไปสู่การมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติกับสวรรค์และโลกและจักรวาลลดลงทำให้มนุษยชาติห่างเหินจากพระเจ้า ในมุมมองของลัทธิเต๋าสวรรค์และโลกเดิมเต็มไปด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณและตราบใดที่พวกเขาเชี่ยวชาญวิธีการดูดซับและเปลี่ยนแปลงมันมนุษย์สามารถขึ้นสู่ความเป็นอมตะได้แต่ตอนนี้โลกธรรมชาติเกือบจะหมดพลังงานทางจิตวิญญาณและมนุษย์ได้สูญเสียความเป็นไปได้ที่จะขึ้นสู่ความเป็นอมตะดังนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเขาเห็นว่าเป็นยุคแห่งการสิ้นสุดของธรรมะ ไม่ว่านี่จะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตามสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญเรกิในขั้นตอนนี้ความรู้สึกส่วนตัวของพวกเขาคือไม่มีเรกิในโลกธรรมชาติและวิธีเดียวที่จะได้รับคือผ่านยาเม็ดหรือไอเทมพิเศษอื่นๆที่มีเรกิ มันเป็นเพียงผ่านยาที่พระเจ้าหญิงมอบให้เท่านั้นที่ลุงฉางเซิงค่อยๆเชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวิธีที่เขาได้รับจิตวิญญาณที่ไม่เพียงแต่ผ่านยาที่หลอดหญิงมอบให้เท่านั้นแต่ยังผ่านการก่อตัวพิเศษที่จัดตั้งขึ้นโดยหลอดหญิงภายในฐานของสมาคมทำลายชิง เมื่อการก่อตัวนี้ดำเนินการมันจะสร้างกระแสชี่ทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องแม้ว่าปริมาณของชี่ทางจิตวิญญาณที่ผลิตได้ไม่มากนักแต่ก็ยังมีมากหลังจากผ่านไปหลายปี ในปีที่ผ่านมาเขาทั้งสี่ของสมาคมทำลายชิงโชคดีพอที่จะมีโอกาสล่าถอยและฝึกฝนในการก่อตัวยกเว้นว่าส่วนใหญ่แล้วขบวนการนี้รับใช้หลอดหญิงเพียงลำพัง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาทั้งสี่ของสมาคมทำลายชิงมีความอ่อนไหวอย่างยิ่งต่อร่องรอยของพลังงานทางจิตวิญญาณรอบตัวพวกเขา มันเป็นเหมือนเมาส์ที่หิวจนถึงจุดหิวและมีความไวต่อรสชาติของอาหารมาก ในชีวิตของเขาลุงฉางเซิงมีอาวุธวิเศษเพียงชิ้นเดียวของเขาเองและนั่นคือดาบไม้ที่หลอดหญิงมอบให้เขาซึ่งมีรูปแบบที่มีความสามารถในการโจมตี นอกจากนั้นเขาไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเมื่อเขารู้ว่าคนที่หยิบเขาขึ้นมามีอาวุธวิเศษอยู่ในมือหัวใจของเขายังคงกระโดดเข้าไปในลำคอของเขาด้วยความตื่นเต้น จากนั้นเขาก็หยุดในเส้นทางของเขาและสังเกตชายอีกคนอย่างเงียบๆในขณะนี้เจ้า แอล เอ โอ สีไม่ทราบว่าชายชรากำลังจ้องมองเขาอยู่ไม่ไกล ตอนนี้เขามีจิตวิญญาณสูงเพราะถ้าเขาถือป้ายที่สนามบินเป็นเวลาหนึ่งวันเขาจะได้รับจางแอเมา สามพัน หยวนสำหรับการทำงานหนักของเขาซึ่งมากว่าที่เขาจะได้รับจากการตั้งแผงขายของในถนนโบราณ เขาไม่ต้องการให้เฉินเจียเหวยมาเร็วเกินไปเพราะถ้าเขาสามารถทำงานได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเขาสามารถพักผ่อนที่บ้านได้อีกสี่เดือนข้างหน้าของปี หลังจากสังเกตเจ้า แอล เอ โอ สิสักครู่เขาก็สรุปว่าเขาไม่เชี่ยวชาญในออร่าไม่เพียงเพราะเขาไม่ได้สังเกตเห็นความผันผวนของออร่าใดๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นเจ้า แอล เอ โอ สิเป็นที่ต้องการของตลาดมากเกินไปคิ้วและการแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยออร่าตลาดที่แท้จริงของสามัญชนคนที่มีความเชี่ยวชาญในออร่าไม่สามารถมีออร่าตลาดระดับล่างแบบนี้ได้ ดังนั้นลุงฉางเซิงจึงเดาว่าบุคคลนี้ไม่ควรรู้ว่านิ้วทริกเกอร์ที่เขาถืออยู่นั้นเป็นอาวุธวิเศษจริงๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาจึงตีความคิดของนิ้วทริกเกอร์นี้ เขาจึงแสร้งทำเป็นมองไปทางซ้ายและขวาและมาหาเจ้าเหลาสีก่อนถามเขาว่าน้องชายคนเล็กฉันขอโทษที่จะถามแต่ถ้าฉันต้องการไปที่ใจกลางเมืองฉันจะไปได้อย่างไร เจ้าเหลาสีมองกลับมาที่เขาและเห็นว่าเขาเป็นชายชราที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างไม่แยแสว่าจำเป็นต้องถามไหม นั่งแท็กซี่ใต้ดินรถสนามบินอันไหนไม่ไปในเมือง ใช่ครับลุงฉางเซิงไม่พอใจกับท่าทีของเจ้าเหลาซือแต่ไม่มีเจตนาที่จะโกรธเพราะทั้งหมดนี้ยังตอกย้ำการตัดสินของเจ้าเหลาซือ ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันจะไม่โกหกน้องชายคนเล็กนี่เป็นครั้งแรกของฉันในจินลิ่งฉันไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้และฉันก็แก่แล้วดวงตาของฉันไม่ดีเกินไปดังนั้นฉันจึงสับสนเล็กน้อย เขาหยิบธนบัตรหนึ่งร้อยหยวนออกจากกระเป๋าเสื้อแล้วยื่นให้เจ้าเหลาสีพูดว่านี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความซาบซึ้งเล็กน้อยโปรดยอมรับมัน เดิมทีเจ้าเหลาสีไม่ต้องการดูแลชายชราคนนี้แต่เมื่อเขาเห็นว่าอีกฝ่ายเอาธนบัตรหนึ่งร้อยหยวนออกมาทัศนคติของเขาก็ดีขึ้นทันที เขาดึงร้อยหยวนจากมือของชางเชงโบอย่างยิ้มแย้มแล้วพูดอย่างแห้งแล้งว่าสิ่งต่างๆเร็วที่สุดบนใต้ดินอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้หลังจากสิบโมงแล้วความเร่งรีบตอนเช้าได้ผ่านไปแล้วและแท็กซี่ไปยังเมืองตอนนี้จะใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงซึ่งเร็วกว่าใต้ดินเล็กน้อยดังนั้นเนื่องจากคุณไม่ได้ขาดแคลนเงินคุณควรนั่งแท็กซี่ ดีชางเชงโบโค้งมือและพูดอย่างสุภาพว่าถ้าอย่างนั้นขอบคุณน้องชายคนเล็ก ยินดีค่ะเจ้าเหลาซือพูดพลางยัดธนบัตรร้อยหยวนใส่กระเป๋าเสื้อของเขาโดยตรง ในความเห็นของเขาถ้าเขาไม่ได้ใส่เงินนี้ไว้ในกระเป๋าของเขาอย่างรวดเร็วบางทีชายชราคนนี้อาจจะยังคงมองหาตัวเองเพื่อขอมันกลับ ในขณะนี้ลุงฉางเซิงชี้ไปที่นิ้วหยกที่นิ้วโป้งขวาของเขาและถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าน้องชายคนเล็กฉันเห็นว่านิ้วทริกเกอร์ของคุณไม่เลวฉันสงสัยว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหน เขากล่าวว่านิ้วนี้มาจากราชวงศ์ชิงไม่มีค่าเกินไปแต่ไม่ถูกเกินไปเช่นกันราคาตลาดต้องอยู่ตรงกลางหมื่น ลุงฉางเซิงซึ่งปกติไม่ค่อยรู้เรื่องของเก่าถามเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าหมายความว่าอย่างไร เจ้าเหลาซือกล่าวว่าหมื่นกลางคือจำนวนกลางของหมื่นแอละหมื่นหรือสองหมื่นที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าห้าหมื่นถือว่าเป็นหมื่นกลาง อุ๊ยลุงฉางเซิงพูดด้วยรอยยิ้มว่าเมื่อเห็นว่าคุณพูดง่ายขนาดนี้คุณต้องอยู่ในธุรกิจของเก่าใช่ไหม ใช่เจ้าเหลาชีไม่ได้ซ่อนมันและพูดอย่างสบายๆว่าฉันอยู่ในธุรกิจของเก่ามา สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว ลุงฉางเซิงถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าน้องชายคนเล็กถ้าคุณอยู่ในธุรกิจของเก่าทำไมคุณถึงมาที่สนามบินเพื่อรับคน เจ้าเหลาที่ขมวดคิ้วมองขึ้นและลงที่ชางเชงโบและพูดว่าชายชราคุณมีคำถามมากมายคุณไม่ต้องการที่จะรู้วิธีเดินทางไปยังเมืองที่เร็วที่สุดหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นคุณควรรีบไป เขากล่าวว่าฉันคิดว่าฉันพูดมากเกินไปและทำให้อีกฝ่ายต้องระวัง เขาจึงรีบพูดด้วยสีหน้าขอโทษว่าฉันขอโทษแต่เมื่อฉันแก่แล้วฉันพูดมากเกินไปและฉันต้องการคุยกับทุกคน สิ่งที่ลุงชางเซิงไม่รู้คือสิ่งที่เจ้าเหลาสีพูดแบบนี้จริงๆเพื่อเตือนเขาว่าถ้าเขายังต้องการถามคำถามอื่นๆเขาก็ควรเอาเงินออกไปอีกวงเงินร้อยหยวนตอนนี้ถือว่าถูกใช้จนหมดแล้ว ดังนั้นเจ้าเหลาชีกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ร้อนแรงและความหมายที่ลึกซึ้งว่าชายชราไม่สำคัญว่าเราจะพูดมากขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับใครและเราคุยกันอย่างไร พูดอย่างนั้นเขาจงใจใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ซึ่งสวมนิ้วลั่นไกหยกร่วมกันทำท่าทางการนับเงิน ลุงฉางเซิงกลับมารู้สึกตัวและสาปแช่งในใจว่าฉันโง่มากฉันประเมินคุณสูงเกินไป ฉันจึงไม่ต้องตีรอบพุ่มไม้กับคุณดังนั้นฉันจะตรงประเด็น หลังจากนั้นเขาก็หยิบธนบัตรหยวนสองสามร้อยใบออกจากกระเป๋าเสื้อและยื่นให้เจ้าลาวทีพูดด้วยรอยยิ้มว่าพูดตามตรงฉันสนใจของเก่ามากและเมื่อฉันเห็นนิ้วนี้บนมือของคุณฉันคิดว่ามันเป็นนิ้วที่ถูกต้องเราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเงิน